สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิรพงศ์จิรโล มาจากกลุ่มการเรียนที่ สาม สาขาวิชานิเทศศาสตร์เอกภาพยนตร์ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ แรม การ์ดจอ การ์ดจอทำหน้าที่ประมวลผลภาพให้กับคอมพิวเตอร์ Power Supply Power Supply ทำหน้าที่จ่ายไฟให้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งหมด Hard Disk Hard Disk ทำหน้าที่เก็บข้อมูล ดี วี ดี ROM ดี วี ดี ROM ทำหน้าที่อ่านแผ่น ซี ดี และแผ่น ดี วี ดี พัดลม พัดลมทำหน้าที่ระบายความร้อนให้กับคอมพิวเตอร์ เมนบอร์ด เมนบอร์ดคือซ็อกเก็ตที่ใส่อุปกรณ์ทั้งหมด ซี พี ยู ซี พี ยู ทำหน้าที่ประมวลผลจากอุปกรณ์ทั้งหมด ถ้าเปรียบเสมือนมนุษย์ ซี พี ยู ก็เหมือนหัวใจของเรา นี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดของคอมพิวเตอร์ ซึ่งผมได้อธิบายความรู้พื้นฐานทั้งหมดของคอมพิวเตอร์ไปทั้งหมดแล้ว สำหรับวันนี้ผมขอจบรายงานเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ